สวัสดีค่ะทุกคนซันเลิฟอาทิติยานะคะ ตอนนี้ซันเลิฟก็คืออยู่ที่ศาลเจ้าปุนเถากงนะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะทุกคนไปถึงนะคะ ก็สักการะก่อนนะคะซันเลิฟก็เดินนะคะ มีลุงน้อยนะคะ ให้ความรู้นะคะ คือบอกนะคะว่าจุดตรงไหนนะคะ ปักธูปตรงไหนนะคะ นี่นะคะ ก็ด้านหน้านะคะ แล้วก็ซ้ายขวานะคะ เสร็จแล้วก็คือเดินเข้ามาข้างในค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่าไหว้มือเปล่านะคะ ทุกคนเป็นแบบด้านในนี้คือเป็นแบบศิลปะจีนนะคะ ทุกคนจะมีเทพเจ้าจีนนะคะ เจ้าแม่หมาโจนะคะ เจ้าแม่ทับทิมนะคะ แล้วก็เทพเจ้าจีนองค์อื่นๆ ท่านประทับอยู่นะคะ ก็สามารถไปสักการะนะคะ ได้นะคะที่ศาลเจ้าปุนเถากงนะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะทุกคนงดงามมากอันนี้เป็นภาพมาฝากนะคะ แล้วก็วันที่3ถึง7พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ทางศาลก็มีงานด้วยนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลนะคะมาฝากนะคะ เจอกับซันเลิฟได้ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบุยจ้า